ไม่ต้องห่วงนะลูก วันนี้พ่อจะไปสมัครงาน พ่อต้องได้งานทำแน่นอน
โอเคครับพ่อ พ่อครับผมหิวข้าว
พ่อสัญญานะลูก วันนี้พ่อจะหาข้าวมาให้ลูกกินให้ได้
โอเคครับ
พ่อไปนะ
ครับ พ่อครับ นี่เสื้อแจ็คเก็ตนำโชคของพ่อครับ
พ่อรักหนูนะ
ผมก็รักพ่อ
งั้นพ่อไปก่อนนะ
ครับ
อ่ะมีอะไรช่วยไหมคะ
คือผมกำลังหางานทำครับ มีคนแนะนำว่าที่นี่รับสมัครเหรอครับ
อืมค่ะงั้นถ้างั้นเชิญนั่งก่อนเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วคุณจบวุฒิการศึกษาอะไรมาคะ
ผมจบมมสามครับ แต่ว่าผมทำงานได้ทุกอย่างเลยนะครับ
อืม พอจะมีเอกสารติดตัวมาด้วยไหมคะ
มีครับมีครับ อันนี้ครับ
ต้องขอโทษด้วยนะคะอันนี้มันเป็นเอกสารชุดเก่าอะค่ะซึ่งตอนนี้กฎหมายใหม่ออกมาต้องใช้เอกสารอนุญาตให้คนเข้าเมืองชุดใหม่แล้วถ้างั้นก็คงจะไม่สามารถที่จะรับเข้าทำงานได้ต้องขอโทษด้วยค่ะ
เอ่อ ได้โปรดเถอะนะครับ ผมทำงานได้ทุกอย่างเลยนะครับ ยกของทำความสะอาดทำได้หมดเลยนะครับ
ต้องขอโทษจริงๆค่ะดิฉันก็เสียใจด้วยค่ะคือมันเป็นกฎของบริษัทจริงๆ
ขอร้องนะครับ ผมต้องหาเงินไปดูแลลูกเมียของผมนะครับ
เสียใจจริงๆค่ะคือรับไม่ได้จริงๆนะคะ
ครับ พี่ครับพี่ครับผมขอเงินให้ลูกกินข้าวหน่อยครับ
ไม่มีเงินให้ลูกกินข้าว ขอเงินให้ลูกกินข้าว มุกเก่าๆเปล่าวะ ดูสารรูปดิยังไงพวกขี้เมา ถ้าไม่มีเงินน่ะก็ไปหางานทำดิ พวกสวัสดิสังคมว่ะ ทุย
คุณคะคุณ คุณเห็นผู้ชายใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีดำผ่านมาแถวนี้ไหมคะ
เหม็นอยู่ตรงนู้นน่ะ คุณจะไปยุ่งกับเขาทำไม
คือว่าเมื่อสักครู่อะค่ะ เขามาขอสมัครงานที่บริษัทฉัน แต่ว่าเอกสารของเขาหมดอายุทำให้ที่บริษัทฉันรับเขาเข้าทำงานไม่ได้ ทีเนี้ยฉันเห็นว่าเขาน่าสงสารมากเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะต้องเลี้ยงดูครอบครัวเขา แถมยังมีลูกเล็กๆอีกด้วย ฉันก็เลยคิดว่าจะหางานใหม่ให้เขาทำค่ะ ยังไงเดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ
ค่ะ